แจกสูตรเก๊กฮวยร้านขายยาแบบโบราณทำยังไงมาดูกัน ก็ส่วนผสมนะครับ สูตรนี้จะมีน้ำเปล่า 6 ลิตรนะครับ ดอกเก๊กฮวยนะครับ 50 กรัมนะครับ ใช้เก๊กฮวยตาเสือเท่านั้นนะ จะบอกให้ใบเตยสด 20 กรัม น้ำตาลกรวด 600 กรัม มีเกลือ1ส่วน2ช้อนชานะครับชะเอมเทศ 10 กรัมชะเอมใส่ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ใส่แล้วมันจะชุ่มคอไม่เชื่อลองดู แล้วก็มีเม็ดพุดหรือเขาเรียกว่าเม็ดกีจี้ตีให้แตกนะครับประมาณ 10 เม็ดเม็ดกีจี้เป็นตัวทำให้สีเก๊กฮวยเหลืองสวยงามนะครับส่วนผสมมีแค่นี้นะครับน้ำ6ลิตรพอเดือดแล้วนะครับก็เทใบเตยกับชะเอมเทศลงไปเลยนะครับปล่อยเดือดไว้ก่อนนะครับพอเดือดอีกทีนึงนะครับเราก็น้ำตาลกรวดลงเลยนะครับ600 กรัมนะครับเกลือนะครับใส่ลงไปเพื่อตัดรสคนจนน้ำตาลละลายหมดนะครับเคี่ยวต่อไปประมาณ15 นาทีนะครับให้ใบเตยมันออกสีออกกลิ่น ต้มใบเตยครบ15 นาทีกับชะเอมเทศเรียบร้อยแล้วก็ลงเม็ดพุดที่ตีแตกแล้วนะครับทุบให้แตกนะครับลงไปเลยนะครับ ก็ดอกเก๊กฮวยตามลงไปเลยนะครับต้มคนให้เข้ากันนะครับแล้วก็ต้มไฟอ่อนต่ออีกประมาณ4 นาทีนะครับปิดฝาด้วยนะครับขั้นตอนนี้ พอครบ4 นาทีปุ๊บปิดไฟนะครับแล้วก็จับเวลาอบต่ออีก15 นาทีนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นเก๊กฮวยร้านขายยานะครับเก๊กฮวยร้านขายยานะครับที่ร้านก็หวานกำลังดีนะครับใส่น้ำแข็งพอดีกินนะครับไม่หวานเยอะแล้วก็ไม่หวานน้อยจนเกินไปนะครับสดชื่นหวานไม่ติดคอเพราะมีชะเอมเทศของเราอยู่นะครับมีขายที่ร้านหมูแดง SML นะครับไซส์ S กับไซส์ M นะครับไซส์นะครับไซส์ S 39 ไซส์ M 69 นะครับมาแวะเวียนอุดหนุนกันได้ที่ร้านหมูแดง SML เอกชัย 65 นะครับร้านหมูแดง SML นะครับตั้งอยู่ที่ซอยเอกชัย 65 ติดบิ๊กซีบางบอนนะครับหรือสาขาใหม่ SML Mini ซอยรามคำแหง 26/1 ในร้านสวีทมีเบเกอรี่นะครับมีทั้งนั่งกินที่ร้านแล้วก็ Delivery ทั้ง 2 สาขาเลยนะมาแวะเวียนอุดหนุนกันได้นะครับผม